สบายดีค่ะพี่น้อง วันนี้เราก็ได้ปลามาแล้วนะคะ เป็นพวกเนื้อปลาที่หลังจากทำซูชินะคะ เลาะเลาะเนื้อมันออก ที่เอาไปเฮ็ดซูชิ ที่เหลือจะเอามาทำปลาส้ม สิให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวน่าจะแช่น้ำ ซาวขาวแช่น้ำเกลือนะคะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็ให้สะอาด แล้วเราก็จะมาทำปลาส้ม เนื้อปลาแซลมอนนะคะ อันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วเด้อพี่น้อง ครั้งแรกเฮ็ดประสบผลสำเร็จคือว่าแซ่บหลาย อืม นี่ค่ะพี่น้อง นี่นะคะ แต่ละวันแต่ละวันนะคะ เป็นถุงเป็นถุงเป็นถุงเนี่ย ถุงนี้ก็ได้อยู่ประมาณ เอ่อสองสามวันนะคะ นี่นะคะ ถุงแต่ละวัน จะเก็บเก็บสะสมไว้จังสินะคะพี่น้อง จากชูชิพอยนั่นเองค่ะ จาก เฮียเต้ยนะคะ เฮียเต้ยเป็นเชฟใหญ่นะคะ ที่เก็บไว้ ซึ่งเขาเคยเซฮัลโหลกับคุณแฟนเปแล้วนะคะ นี่ค่ะ จะให้คุณแฟนเปมาทักมาเที่ยวแล้วก็จะให้มาดู เนาะพี่น้องมาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดไว้เฮ็ดสู่ น้องสู่นุ่งสู่ลูกสู่หลานกินพี่น้องกิน นี่จ้ารอดูผลงานตอนต่อไปว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ ดีจ้าพี่น้องขั้นตอนต่อไป แช่น้ำเกลือแล้วก็ ล้างน้ำเกลือแล้วก็ล้าง แช่น้ำซาวข้าวนะคะพี่น้องนี่ วิธีการเฮ็ดปลาส้ม ล้างให้สะอาดเลยนะคะ ทำให้สะอาดนะคะแล้วก็ น้ำซาวข้าว ล้างน้ำซาวข้าวนี่ประมาณ สองน้ำเลยค่ะพี่น้องแล้วก็มาคั้นใส่เกลือแล้วก็ เห็นไหมคั้นใส่เกลือแล้วก็ หนูก็เลยเอาแช่ไว้ให้ให้ตัวปลามันแข็งขึ้นมา นี่นะคะ ทำเยอะหน่อยนะคะพี่น้อง กุ้งปลาแซลมอนพี่น้อง ปลาแซลมอนนะคะ เมื่อกี้ก็ถามกับคุณคุณแม่มารีก็ว่าเฮ็ดลาบก็แซ่บเด้อลูกสาวเพิ่นว่าโอ้ย คุณแม่ก็ย้านบ่มีผู้กินแต่ว่าก็เฮ็ดหลายเมนูอยู่ค่ะรอบนี้สิเฮ็ดส้มปลาอีกเพราะว่ารอบที่แล้วก็เฮ็ดเป็นแซ่บ ผู้นั้นก็ว่าแซ่บผู้นี้ก็ว่าแซ่บนี่เห็นบ่พี่น้อง ส้มปลาแซลมอนนะคะตอนนี้เราล้างน้ำเกลือแล้วก็แช่น้ำซาวข้าวไว้อีกนะคะเอากะสิมาปอกกระเทียมกัน ส่งให้คุณชายเบิ่งคุณคุณแฟนว่าโอ้ยแต่แซ่บแท้น้อ <laughs> อิหยังก็เป็นตาแซ่บเบิดดอก อยู่บ้านเพิ่นหากินยาก สวยๆทั้งนั้นเลย คนให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำซาวข้าวกับน้ำเกลือกับเกลือเด้อค่ะพี่น้อง เกลือนี่ เกลือนี่จะให้ตัวปลามันแข็ง แช่ไว้จักชั่วโมง ก็จั่งสิมาเอาออกเอาเอา เทน้ำออกให้มันสะเด็ดน้ำ จั่งเอามาคั้นใส่ข้าวกับเกลือ แล้วก็แป้งนัว ดูขั้นตอนต่อไปนะคะ นี่จ้าพี่น้องหลังจากที่เราเอาน้ำซาวข้าวกับ เกลือคั้นออกแล้วก็ อันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเนื้อปลามีแต่เนื้องามๆเด้อพี่น้อง อืม วันนี้ก็สิมาปอกกระเทียมกันค่ะปอกแล้วก็ สิเอาข้าวที่นึ่งอยู่นี่ กระเทียมปอกแล้วก็มาปั่น เพิ่นสิมาส่งใส่กันอยากให้พี่น้องเบิ่งว่า พุงมันแล้วก็เนื้อที่เนื้อนี่นะคะ นี่มันเป็นเนื้อดีๆเลยพี่น้อง เห็นไหมพุงเนี้ย เป็นแล้ว อันนี้เป็นที่เพิ่นเลือกออกมาเฮ็ดซูชินี่ค่ะเห็นไหมเขาจะเอาแต่แต่ที่สวยๆเป็นพวกเนื้อแบบว่า จั่งซี้มันเหลือเพิ่นก็ลืบออกเนาะค่ะ ตัดออก มีเห็นบ่พี่น้อง เอาออกแล้วก็จะเอา ไว้จั่งซี้ก่อนจั่ง ปอกกระเทียมกับอันนี้เรียบร้อยแล้วจั่งสิมาคั้นใส่กันค่ะ จ้าพี่น้องนี่ก็สิมีส่วนผสมก็สิมี ไอ้กระเทียมค่ะพี่น้อง กระเทียมนี่หน่อยก็ถือว่าหน่อยไปอยู่เดะค่ะอืมย้านมันบ่อันนี้ แต่ว่าเราอาจจะจะไปซื้อมาอีกอยู่แล้วก็ข้าวเหนียวอันนี้บ่เกี่ยวเด้อค่ะพี่น้องอันสิว่าอันส้มปลาอิหยังคือใส่กาแฟว่าสิว่าเนาะ นี่ เนื้อปลาแน่นๆนะคะ เนื้อปลาแน่นๆเลย นี่ การที่ล้างน้ำซาวข้าวออก มันก็จะเป็นพวกปลาแซลมอนมันจะมันเนาะพี่น้องเนาะมันเมือกมันมันล้างออกเห็นบ่ตัวนี้บ่มีมันเลยเด้อพี่น้องนี่ ปุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเลยนี่นะ ก็สิมันล้างแล้วปั่นอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วเด้พี่น้อง การที่เราคั้นนี่เราต้องนวดให้มันได้พร้อมเด้ค่ะ นวด นวดเพิ่นให้มันได้ให้ให้เข้าแล้วก็กระเทียมแล้วก็พวกเครื่องให้มันเข้ากันในตัวปลานะคะ พี่น้องวันนี้ถิ้มไว้จักสองคืนสามคืนก็เอามาทอดได้เด้ ก็ส้มพอดีค่ะ นี่จ้ะพี่น้องใส่เรียบร้อย ทั้งกระเทียมทั้งข้าวแล้วก็ เนื้อก็สิมานวดกันเลยเลยค่ะพี่น้อง เราก็จะมานวดให้มันเข้ากันนะคะ ใส่เครื่องเรียบร้อย มีทั้งข้าว แต่ว่าสินวดให้มันได้ก่อน นวดให้มัน ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็หมักทิ้งไว้ เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง ก็มีแต่ทาให้มันเป็น ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อจ้า พี่น้องเอาไปเฮ็ด กินลองเบิ่งส้มปลา แบบบ่ได้ใส่สารกันไอ้เปรี้ยวอะไรนะไม่ได้ใส่ผงให้มันเปรี้ยวนะคะ แบบเฮ็ดแบบธรรมชาติ บ้านเราเฮ็ดแบบส้มหมูส้มเนื้อนี่ล่ะจ้า กระเทียมใส่เครื่องปั่นเด้อแต่ว่า มันหั่นบ่ค่อยละเอียดปานใด กะละมังหนึ่ง เดี๋ยวสิตั้งใจนวดก่อนเด้อบัดนี้พี่น้อง ให้มันเข้ากัน อันนี้เฮ็ดเจาะๆแจ๊ะๆ ให้พี่น้องเบิ่ง บัดนี้ก็สิค่อยนวดเขา นวดโดนปานใดนี่ส้มปลาเราแฮ่งแซ่บเด้ค่ะพี่น้อง นวดนานก็ยิ่งอร่อย เอาฝากกับพี่กับน้องไว้ เพียงส่ำนี้นะจ๊ะ อยู่ดีมีแฮงเด้อคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณทุกการติดตามด้วยจ้า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกหม่องทุกบ่อน ส้มปลาวันนี้เราก็จะคั้นแล้วก็ พักทิ้งไว้ส้มปลาแซลมอน ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ